ความยั่งยืนก็คือนะครับเราสามารถอยู่รอดในตลาด Forex ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับมีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ต่อยอดอาชีพในการ run bot trade ได้ โลกสมัยใหม่ใช้ bot trade ในการลงทุนเราจะได้เอาเวลาไปวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนากลยุทธ์การลงทุน ทั่วโลกใช้ bot trade เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกยุคใหม่นะครับที่ใช้ bot trade ในการทำกำไรเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการใช้ EA ส่งเสริมนะให้ทุกคนได้ใช้ EA ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ Good morning teacher นะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนเช้านะครับ เรามาสู่ในช่วงของตอนเช้าวันอังคารนะครับนะเดือนสุดท้ายของปีนะครับ ใครกำลังเขาเรียกว่า อะไรนะ หาทุนเยอะปีใหม่ <laughs> นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าของสุดท้ายนะ ก่อนใครที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานบริษัทก็ตอนนี้ก็รอรับโบนัสอย่างเดียวใช่ไหมนะครับ แล้วก็ใครที่เทรดแล้วก็หาทุนเที่ยวปีใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่า วันนี้นะครับจะอันนี้ไหมเนาะจะสมหวังหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้ราคา future กับราคา spot นะครับห่างกันอยู่ 32.5 เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบราคาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ 32.5 นะครับ มันประมาณ 31.5 แต่ว่าตามหลักการจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องประมาณ 32.5 นะผมเอา main หลักการไปก่อนนะครับเอา main หลักการไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ทดราคาเนี่ยถึงไม่ถึงเนี่ยเรากะเกณฑ์เอาได้นะเพราะว่าระหว่างที่มันวิ่งเนี่ยมัน ไม่เป๊ะอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าเทรดไปตามไอ้นี้เลย <laughs> เทรดไปตามราคา future แล้วกันนะครับ future ถึงก็ถึง future ไม่ถึงก็ cut ไปตาม future เลยแล้วกันนะครับนะครับทีนี้มาเช้านี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าอะไรนะครับโอ้โหซ่อนออเดอร์ไม่ได้ด้วย <laughs> นะครับ เช้านี้นะครับมาดู Data ในส่วนของ OI Open Interest นะครับตัวปริมาณสัญญาของ Option นะครับดูซิว่าคนที่เทรด Option เนี่ยนะครับหรือว่าตัวแนวโน้มวันนี้นะครับมันเป็นยังไงเนาะจะเห็นว่าค่า IV นะครับค่า IV หรือImplied Volatility นะครับหรือว่าค่า Volatility Smile อันนี้มัน War Screw นะครับ War Screw นะครับMagnet อยู่ที่ 4250 นะครับแต่ว่าต่ำกว่า 4250 นี่ ไม่มีเลยนะครับต่ำกว่า 4250 ไม่มีแล้ววันนี้ volume จะเรียกว่ามันไม่มี volume ก็ไม่เชิงนะครับดังนั้น มองได้ว่ามีโอกาสที่จะวิ่งกลับขึ้นไป 4,300 ได้นะครับคือลงมา 4,250 แล้วเขาถลายลงมา 25 เนี่ยคือลงมาตรงนี้ปึ๊บเนี่ยนะครับลงมาตรงนี้นิดนึงเนี่ยนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาเลยเพราะว่า 25 มันไม่มีราคารับนะครับไม่มีราคารับแต่ว่ามันสามารถลงได้ถึง 4,200 4,175 เลยนะครับทีนี้ พอเป็นแบบนี้ มีประตูเดียวนะครับขออภัยด้วยนะครับ มีประตูเดียวเลย ต้องเทรดบายนะครับเพื่อจะไปที่ 4,300 แล้วก็ 4,275 คือโซนที่จะเล่นน่ะเอาง่ายๆเลยนะครับ แนวรับแนวต้าน แนวต้านก็จะเป็น 4,300 แนวรับก็จะเป็น 250 นะครับวันนี้แต่ว่ามันหลุดลงมาข้างล่างหน่อยนึงนะครับทีนี้จะเล่นยังไงดี ผมคิดว่านะครับผมคิดว่า 25 เนี่ยน่าจะรับได้ถ้าหลุดนะถ้าหลุด 250 ลงไปเนี่ย 4225 เนี่ยน่าจะรับได้นะครับแล้วก็น่าจะ rebound กลับขึ้นมาดังนั้นโฟกัสไปที่โซนเล่นวันนี้น่าจะอยู่ 250 ระหว่าง 250 กับ 4,300 นะครับอันนี้คืออ่านจากตัว Data OI นะครับทีนี้มาดู Intraday นะครับในส่วนของ Data Intraday นะครับ ไม่มีเหมือนเดิม เช้านี้ Intraday บ่มีเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอะไรทำไมผมถึงรู้ว่า Intraday ไม่ใช่ของเช้านี้นะครับ Intraday ของเช้านี้ นี่ครับ มันไม่มีทางที่เปิดมา 9 โมง 10 โมง มันจะมี contract ถึง 1,000 นะครับPut option contract 1,000 ไม่น่าถึงนะครับไม่มีหรอกดังนั้น Data นี้ไม่ได้อัปเดตนะครับไม่ได้อัปเดตเป็นของเมื่อวานค้างเก่ามาแต่ว่า มันเป็นของ Data วันนี้แหละนะครับที่จะ expiration วันนี้แหละนะครับแต่ว่าเขาเปิดเมื่อวานเขาไม่ได้เปิดมา real time วันนี้นะครับ มองไปได้ที่เท่าไหร่ มองไปได้ที่25เห็นไหม25สุดท้ายเมื่อวานเขาเล่นค้างไว้เห็นไหมครับ25สุดท้ายปังลงไปถึงปุ๊บแล้วก็ rebound กลับมา50กลับมา50เนี่ยผมคิดว่า มันจริงๆมันดันลง25ต่อได้ ดันลง25ต่อได้แต่ว่า 4,300มันค้างอยู่นั้นผมก็เลยเชียร์ว่ามันก็มีโอกาสที่ไป 4,300แล้วกันนะครับดังนั้น ถ้ามองแบบนี้นะครับ ก็ มันมีประตูเดียวที่จะเล่นได้นะครับ ก็คือเข้าไปที่ 4250 เป็น buy ขึ้นไปแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว มองว่า เดี๋ยว TP ยังไงเดี๋ยวทำ price label ให้แล้วกันนะครับ มองว่า buy แล้วกัน แต่ว่า TP แค่อันนี้ก่อนเนอะนะครับ ครึ่งบล็อก แล้วก็ถ้าใครถือยาวได้ก็ 75 ก่อน ไม่ต้องมองมาถึง 4,300 นะครับ มองเอาแค่ทีละบล็อกทีละช็อตก่อน บล็อกละ25 เหรียญ แล้ว cut ตรงไหน cut ตรงไหน เช้านี้จะ cut ตรงไหนดี คุณเลือกเอาเลยนะครับ จะ cut ครึ่งบล็อกครึ่งบล็อกก็คือว่าระหว่าง 4,250 เนี่ยนะครับ กับ 4,225 เนี่ย ก็ประมาณ 12 เหรียญครึ่งนะครับเอา 12 เหรียญ 10 เหรียญก็ได้อ่ะ 10 เหรียญ 12 เหรียญก็ได้นะครับ แล้ว sell follow นะครับsell follow แต่ผมมองว่า มัน cut ครึ่งบล็อกไม่ได้ว่ะของเก่าไม่ถึง <laughs> นะครับปลายไส้ของเก่าไม่ถึงว่ามีโอกาสที่จะโดนนะครับดังนั้น มันต้องเอาให้แบบrisk and reward ของเก่ามันต้องได้มันต้อง balance กันนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเนี่ย มีของเก่ามันไม่ถึงเราต้องนิดคิดหน่อยนึงว่าแบบเอ้ยเผื่อเผื่อขาดนะครับดังนั้น เดี๋ยว cut สักประมาณ 8 เหรียญนะครับ แล้วก็ reward หน้า sell เนี่ยมันน่าจะประมาณ 8 เหรียญพอกันแหละนะครับ พอไหม พอ reward เป็น 9 เหรียญนะครับ ดังนั้น ได้อยู่นะครับ เป็น recovery ครึ่งบล็อกเทรดกันง่ายๆ แบบนี้แหละนะครับ ไม่งงอะไรนะครับ ไม่งงอะไรยาว คือตอนนี้อยู่ 1 SD นะครับ อยู่ 1 SD นะครับนะ ตอนนี้อยู่ 1 SD แต่ว่า ตอนนี้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ก่อน ราคามันอยู่ 1 SD เราต้องเลือกว่ามันยาวที่ไหนไปที่นั่นนะครับ ทีนี้ไอตัวไส้ไก่ตรงนี้ถ้าเป็นราคา future นะ กระทืบไปถึงประมาณ 23 แล้วนะครับ แต่ว่าราคา CFD ไม่ถึงนะครับไอตัวเนี้ยไอไส้ไก่เนี่ยนะครับ ราคา spot มันไปไม่ถึง แต่ราคา future มันไปถึง20จำไม่ได้ว่าถึง 23 21เลยผมไปดูนิดนึงก่อนนะครับ โอ้มันไปถึง 21นะไอไส้ไก่ตัวเนี้ย แต่ว่าด้วยความที่เราเทรด CFD เทรด spot เอาของเก่าเป็นเกณฑ์ไปก่อน เราไม่ได้ไปเทรด future แบบเขานะครับ ดังนั้นไอช่องว่างเนี้ยไอช่องว่างที่เป็น 25 ตรงเนี้ยนะครับ เราต้องเผื่อว่าไม่ถึงไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะไปเทรดตาม future เนี่ยอย่าลืมว่าเราไม่ได้เราเทรดราคา future ก็จริง แต่เราเทรดในกราฟ spot ต้องดู action spot ด้วยนะครับว่า มันในเมื่อมันไม่ถึงจะทำยังไงได้นะครับ เราต้องแก้ไขอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับนะ เจอกันอีกทีเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็นแล้วกันนะครับ ส่วนเช้านี้นะครับ setup trade น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เช้านี้ Data ในส่วนของOI Intraday นะครับ Intraday คือตัว Data ที่เปิดวันนี้ expiration วันนี้นะครับ มันไม่มีนะครับ แล้วมันไม่มีมานานแล้วนะเช้าๆที่เรา live stream เวลา9โมงมันไม่มีมานานแล้วนะครับมันมีนู่น 11โมง 11โมงครึ่งเมื่อวานล่อไปเที่ยง 15 นาทีนะครับก็ bye bye ไปเลยก็ได้ใครไม่ชอบ Data ไม่ครบไอ้พวกที่แบบแขนขาไม่ครบแล้วกูจะเล่นอู้ถ้า Data ไม่ครบกูเทรดไม่ได้เนี่ยนะครับอ๋อง่อยเปี้ยเสียขานะครับก็ยังไม่ต้องเทรดก็ได้เช้านี้ก็ยังไม่ต้องเทรดนะครับรอ Data ครบก่อนนะเดี๋ยวค่อยเทรดก็ได้นะครับคือถ้ามันขาดอะไรไปอย่างนึงเหมือนจะขาดความมั่นใจนะครับขาหายข้างนึงเดินไม่ได้เลยแบบนี้เนาะนะครับก็ค่อยเทรดตอนเที่ยงอีกทีหนึ่งรอ Data ครบๆแล้วกันนะครับส่วนเช้านี้ก็มองได้แค่หน้าเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้เปิดให้ดู Data อีกทีหนึ่งเนาะทำไมถึงมองได้แค่หน้าเดียวเหตุผลเดิมนะครับหนึ่งคือตอนนี้กราฟเนี่ยนะครับ อยู่ในส่วนของ normal distribution ในส่วนของค่า IV แล้วนะครับ1 SD ของค่า IV หรือว่าค่า magnet ท้องช้างเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เป๊ะเลยช่วงนี้เปิดกล้องมาไม่ค่อยแบบออกขอบออกบนออกล่างหรือว่าผมจะได้แบบหลับหูหลับตาเทรดง่ายๆเนาะนะครับเปิดมาปุ๊บชอบอยู่ตรงค่า1 SD ตลอดเลยอยู่1 SD ทีนี้มันเทรดยากคือ มันไม่ได้จำเป็นที่ต้องไปทางยาวที่สุดนะมันออกซ้ายได้เพราะซ้ายเขามีราคารับอยู่เหมือนกันนะครับคือเวลาเขาออกซ้ายเนี่ยเดี๋ยวคนที่เปิด option เนี่ยมันกระเสือกกระสนเนี่ยเขาจะเปิด contract ขึ้นมารับเองทีหลังได้นะครับดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย คือความแม่นยำก็ต่ำลงอีกหน่อยนึงนะครับ ดังนั้นเลือกอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องเลือกไปฝั่งที่มันเยอะที่สุดแล้วกันนะครับอันนี้คือวิธีการปกติที่ผมใช้นะครับอยู่1 SD ของค่า IV แล้ววิธีการเลือกทิศทางก็ยาวที่ไหนก็ไปที่นั่นแหละนะครับชอบของใหญ่ทำไมเนาะนะครับ <laughs> ใหญ่กว่าได้เปรียบถ้าเป็นมวยก็เล่นมวยตัวใหญ่นะถ้าเป็นอย่างอื่นก็ ของใหญ่มันก็จะแน่นนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อันนี้คือเหตุผลนะครับแต่ว่าหลักการไอ้ยาวที่ไหนไปที่นั่นเนี่ยมันไม่มีในสารระบบนะครับ Official จริงๆเนี่ยเขาดูกันแค่ค่า IV เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ดูว่า มีไหมมี contract ไหมมีรับไหมถ้ามีก็คือมีโอกาสเบรกอยู่เบรกไม่อยู่แค่นั้นเองนะครับเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับวันนี้ตอนเย็นก็ เต็มๆแล้วกันนะตอนเย็นก็เต็มๆเดี๋ยว มีอะไรก็แบบคุณพูดคุยกันตอนเย็นนะครับเช้านี้ทำคลิปให้สั้นที่สุดสักประมาณ12 13 14 15 นาทีเนาะครับ น่าจะชัดเจนนะครับใครชอบก็เทรดตอนเช้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเทรดเพราะว่า Data เนี่ยหนึ่งคือไม่อัปเดต OI ก็เป็นของเมื่อวานนะ <laughs> คือ OI ที่มัน expiration วันนี้ก็จริงแต่ว่ามันอัปเดตมาจากเมื่อวานนะครับ Intraday ก็ดูของเก่านะครับดังนั้นของใหม่เช้านี้บ่มีนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับเช้านี้เทรดยังมีความสุขแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะหาเงินเที่ยวปีใหม่ <laughs> หาเงินที่ไอ้พวกประเภทหาเงินกินข้าวฟรีหาเงินเที่ยวฟรีนี่ระวังระวังนะผมบอกให้เลยนะมันจะไอ้นี่ตลอดเลยนะมันจะเที่ยวสามเขาเรียกว่าอะไรนะไปเที่ยวครั้งเดียวเหมือนกับได้เที่ยว3ครั้งอะไรแบบนี้ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวจานละ 30,000 อะไรแบบนี้ระวังนิดนึงนะครับช่วงปีใหม่นี่มันชอบแบบประหลาดประหลาดนะครับนะครับก็อย่างนี้เจอกันครับเช้านี้ทำงานอย่างมีความสุขสวัสดีครับ <laughs> หาเงินไปเที่ยวปีใหม่แบบอะไรนะต้องการไปเที่ยวญี่ปุ่นนะไปบินไปญี่ปุ่น2รอบอะไรแบบนี้นะครับ นะครับ